สวัสดีครับวันนี้แอบมากินข้าว ไม่มีข้าวเลยอ่ะ มันเป็นร้าน ติ่มซำอ่ะ ผ่านไปแล้วสอง ร้านติ่มซำหอเจี๊ยะ ชุมพรมาอยู่อะไรกรุงเทพ โอ้โห
วันนี้มากิน
หน้าเด้งมาก อะไรเนี่ย
ติ่มซำอันนี้แมงกะพรุน
ติ่มซำ อือหือ อะไรนะ
อารมณ์ชั่ววูบ
ไม่วูบอะ
หิวหิว
ไม่วูบอะสี่แถว เรายังไม่เผยนะครับว่าเรามีอะไรไปบ้าง แต่อันนี้หอมมากเลย ชาน้ำเก๊กฮวย
เก๊กฮวย
อ้าวดาราหน้าตาหวานมากวันนี้ เตรียมซดต่อ อร่อย
หมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดแล้ว
อ้าวสามตัว กินหมดแล้วก็เอา
อ่ะไปต่อ
ออกมา อันนี้อะไรอ่ะวุ้นเส้น
ปูอบวุ้นเส้น
ปูอบวุ้นเส้น ใส่น้ำส้มป่ะ
จิ๊กโฉว
หรอ
ใจเย็น
วันนี้จะมากินปลาหมึกไม่มี
ร้อนมาก
เขาอุ่นๆแล้ว ร้านอะไรนะห
อ๋อเจี๊ย
อเจี๊ยะแถวไหนเนี่ย
อันนี้ อยู่ตรงไหนนะแถวแถวจุฬา สามย่าน
2 3 4อ่ะ เรียงคิวเข้ามา
ไปต่อ
ไปต่อ อันนี้สุดยอด เฮ้ยเขาต้องกินป่ะ พี่โฉมอ่ะ ไม่ใส่ก็อร่อยอ่ะ พี่โครงหมู
กินแซ่บจริงๆเลย
พี่โครงหมู จะว่าอ่อนไม่อ่อน
อันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
ปาท่องโก๋ ยัดไส้หมูสับ
โอ้ อือหือ
ต้องลองต้องลอง จิ้มอะไรไม่รู้
เอาผิดอัน อืม
ช้าๆค่ะช้า
จิ้มจิ้มอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ๆไว้เจีย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มของ อะไรวะ อะ
ฮะ
น้ำจิ้มของอะไรเนี่ย
เอ่อจ้อ
จ๋อ
เป็นไง
อืมอร่อย เป็นปลาท่องโกยัดไส้หมู อันนี้อะไรอ่ะ
จ้อปู
อืม อือหือ อ่ะเอามั่งเอามั่ง ปลาท่องโกยัดไส้หมู
จิ้มอะไรดีอ่ะ
ก็นี่เนี่ยอันเนี้ยหวาน
ไว้เจียเนี่ยเหรอ
อืม ก็หานมไม่เจออ่ะ
มันไม่ใช่อะ
อืม น่ากินมากอ่ะ อ้าว โอ้ย ไปแต่งหน้ามาจากไหนเนี่ยร้านไหนเนี่ย ฮะ
เหมือน ขนมปังหน้าหมู
อืม
จะเปลี่ยนขนมปังเป็นปลาท่องโก
เออปลาท่องโกนี่โดนทอดสองรอบเลยนะ
ใช่ไหม อืม
โดนทอดสองรอบเลย
อืม
เพราะว่ามันทอดเป็นปลาท่องโกก่อนเลยแล้วก็มายัดไส้หมูแล้วก็กลับไปทอดหมูอีกที
อร่อยดี
แมงกะพรุนก็กินใส่อะไรอ่ะ
ใส่ปาก
ปลาเหรอ
เขามีน้ำจิ้มหยอดมาแล้วไงหวานหวาน
อืม ที่ไปเติมน้ำจิ้มเปรี้ยว
<laughs>
<laughs>
อร่อยนะกรุบกรุบ
อืม แพ้กุ้งแต่กินอาหารทะเลได้หมดเลย อืมอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย เอ้ยมีเม็ดด้วยอ่ะ อ่ะให้ชิมก่อนเนอะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เป็นเม็ดเม็ดอ่ะ สาคูป่ะ
เหมือนบุกเลยกรุบกรุบ
เออ ต้องใส่น้ำจิ้มอะไรป่ะ อืม ลืมถามเขาเนาะไอ้เม็ดนี้เม็ดอะไร บุกเหรอ
เหมือน เหมือนบุก
อืม
อันนี้ชอบมาก ขนมจีบปู สดน้ำชา
น้ำชาอร่อยมากอ่ะ ชาน้ำเก๊กฮวย ใช่ป่ะ
อ่ะ ใช่
บักกุเตบักกุเต พักเบรกแป๊บ เบรกกับบักกุเต
เบรกตรงไหน
ไม่รู้ กินกินให้ อืม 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 อืม
นี่นะเบรกอ่ะหายวับไปกับตา
อ่ะ มีม้วนหมู หนึ่งสอง ตุ้มตุ้ม เขาเรียกอะไรอันเนี้ย
ไม่รู้หมูกับไข่นกกระทา
แต่รู้ว่ามีไข่นกกระทา อือหือ เครื่องเริ่มเดินช้าแล้วครับ
ก็น่าจะช้านะ ดูจากผลงาน
อืม นี่เกลี้ยงหมดแล้วนะ รอคนปิดเกม ปูวุ้นอบวุ้นเส้น รอคนปิดเกม
อู้
ปับ
อุ้ย
ปับ ฉลองบักกุเต๋คำสุดท้าย
ปิดจ็อบ
โอ้ ใจเกินร้อย หิวเป็นล้านหิวเกินล้าน มื้อเช้ามากินตอนเที่ยง
ตบท้ายด้วย ชาเก๊กฮวยหอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ กินข้าวยังไงกินอะไรให้ได้ล้านวิวเนี่ย
ๆ กินให้อร่อยค่ะ
กินให้อร่อยขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ กำแพงเมืองจีนที่ว่าใหญ่โต แข็งแกร่ง ยัง แล้วก็กำแพงอันนี้อะไรกำแพงไม้ไผ่ กำแพงไม้ไผ่ยัง ต้านความหิว ของคุณเธอไม่ได้เลย เกลี้ยง เกลี้ยงทุกอย่างครับ โอ้โหเลี้ยง ลำบากซะแล้วเรา